เลย ถอย เจอลุงแล้ว วนสองรอบว่าลุงหายไปไหน พอดี Admin เจอลุงเดินเก็บขยะริมถนนแล้วก็เดินมาลักษณะอ่อนเพลียมากนะครับแล้วก็วนไปที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยที่อำเภอละแมก็เลยไปซื้อขนมซื้อน้ำซื้ออะไรที่อร่อยที่สุดในร้านนะครับมาให้คุณลุงนี่เจอคุณลุงแล้ว ถอยอุ้ย เจอลุงแล้วลุงคงแบบ อ่องเปรี้ยเพลียแรง ลุงไปไหนมา
เก็บกระป๋องไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆออกมาจากไหน
ครับ
เมื่อกี้นาผมนาเห็น <laughs> ลุงเดินอยู่ตรงนี้
ครับ
เห็นลักษณะแบบคล้ายจะเป็นลมเราก็เลยวนไปโน่นไปที่ปั๊มแล้วก็นี่เราซื้อ
ไม่หลับ
นี่ผมซื้อของอร่อยที่สุดในโลกมาให้เลย ก็เห็นคุณลุงเหนื่อยซื้อน้ำแร่มาให้
ครับผม
นี่น้ำแร่ แล้วก็
ผมมาจากชะอำนู่น
เดินมาจากชะอำ
ปู่เรียก ครับ
นี่ไอ้โกโก้ดับเบิลโกโก้นี่กาแฟพันธุ์ไทยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็เลยเนี่ยมาให้แล้วก็มีครัวซอง มีไอ้นี่ นี่เอานี่ เนี่ยซื้อของอร่อยมาหมดเลยเห็นร้อนไงทุกวันเดินมาจากไหนเป้าหมายไปไหนอะ
ชะอำ
คุณลุงเดินทำอะไรมาเก็บอะไรมา ก็เก็บขยะ แล้วก็เอา
อย่าเดินเสียเปล่า
อ๋อระหว่างเดินก็คือเก็บแล้วก็มาทุบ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 ให้แบน
เจ็บ ตรงนี้ร้านมันปิดถ้าร้านไม่ปิดก็ขาย
อ๋อหมายถึงว่าเราเดินเก็บไปเรื่อยๆ
ครับ
พอได้เราก็ขายร้าน
ครับ
เขาอะไรเงี้ยเพื่อได้ประทังชีวิต
ครับ ครับ
คุณลุงชื่ออะไรอะ
อ๋อชื่อคังครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อคังครับผม
ชื่
คังครับ
อคัง
ครับ
ชื่อจริงอ่ะ
ก็นี่แหละครับ
ฮะ
ก็ชื่อนี้แหละครับผม
อ๋อชื่อจริงชื่อคังเป็นคนจังหวัดไหน
ครับ อุบลครับ
ชื่อคังอยู่จังหวัดอุบลราชธานีตังใช้ไหมไอ้แบบนี้นอนไหนอะ
ไม่มีหรอกครับ
ตังไม่มี
ต้องขายของให้ได้ก่อนถึงจะมีตังค์ใช้
เอาแล้วถ้าวันไหนเราเก็บขวดไม่ได้เราเอาตังไหนใช้อะ
เราต้องเก็บให้ได้สิครับ
ต้องเก็บให้ได้ถึงจะมีตังใช้
ครับ
วันหนึ่งขายได้กี่บาทถามจริง
50-60 บาทก็พอแล้ว
ๆวัน50-60 บาทได้นะ
ครับ
ไอ้ขวดโลเท่าไหร่
อันนี้โลละ40ครับ
โลละ40ไออลูมิเนียมนะ
ครับ
โล40โอ้ยไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วนี่ คืนนี้นอนไหนอ่ะ
น่าจะนอนตรงนี้แหละครับ
อ๋อคืนนี้นอนนี่เลยแล้วเป้าหมายพรุ่งนี้ไปไหนครับ
ทุ่งสงครับ
เอาเป้าหมายไปทุ่งสง
ครับ
แล้วจะเดินไปหรือถ้าผมไปส่งที่คิวรถหารถให้ไปทุ่งสงเอาไหม
ไม่
ไปแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
น่ากินหน้าของอร่อยหมดเลย
ครับผม
งั้นเอาตังเอาให้ตัง ให้ตังไป 2,000 บาทนะเอาไว้เผื่อได้ไปประทังชีวิตระหว่างจะไปถึงทุ่งสงอ่ะเผื่ออยากได้กินของอร่อยนะ
ขอบคุณครับผม
2,000 บาทก็พอได้คาดว่าจะต่อชีวิตไปได้สักหลายวันอยู่ นะ เราเพื่อนมนุษย์นะถ้าลำบากเราก็ต้องช่วยเหลือดูแลกันเอาเงิน เล็กๆน้อยๆสัก 2,000 บาทนะอย่างน้อยทำให้ ลุงคลังได้ต่อชีวิตได้กินข้าว โชคดีนะ
ครับ
ไปแล้ว ครับ
ต้องขอบคุณจริงๆที่ทุกคนดูแล
หลายคนเกิดมาไม่พร้อมแต่ก็ประสบความสำเร็จก็มีมากมายครับ
เราอย่างดีครับ
หลายคนเกิดมารวยแต่ก็ มีเยอะมากที่ ล้มเหลวนะครับก็แอดมินก็ได้แต่ให้กำลังใจกันนะครับก็ วันนี้ได้ช่วยคุณลุงนะครับก็เห็นคุณลุง เดินอยู่แล้วก็ร้อนมากอากาศร้อนร้อนจริงๆช่วงนี้ครับ คุณลุงก็เก็บขยะไปเรื่อยๆเพื่อประทังชีวิตเป้าหมายก็คือเดินทางไปทุ่งสงนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่สี่แยกอำเภอละแมแล้วนะครับก็ถ้าใครพบเห็นก็ พาคุณลุงไปก็ได้แต่ว่าพอดีวันนี้แอดมินรีบนะครับเพื่อไปงานปั้นทรายที่ชุมพรนะครับก็เลยได้ ซื้อของอร่อยของร้านกาแฟพันธุ์ไทยแล้วก็ซื้อน้ำ ที่กินแล้วสดชื่นนะครับเป็นน้ำแร่แล้วก็พร้อมกับให้เงินไป 2,000 บาทนะครับก็ อันนี้ก็เป็นการสร้างภาพอีกภาพหนึ่งนะครับซึ่งหลายคน ว่าแอดมินว่าเป็นการสร้างภาพนะครับก็ แอดมินต้องการให้หลายๆคนออกมาสร้างภาพนะครับก็ถ้าสมมติมีใครออกมาสร้างภาพแบบนี้กันเยอะๆนะครับก็จะเป็น ทำให้สังคมยิ่งน่าอยู่ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ภาพนี้ก็สะท้อน ให้เห็นว่าสังคมเราก็ยังมีคนที่ ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับก็พวกเราก็ได้แต่หวังว่าภาพนี้จะทำให้เกิดการแบ่งปันในสังคม มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ท่านผู้ชมคิดว่าคลิปเรามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ